เวลามันเป็นเพลงเนี่ย มันต้องยัง เพลงมันจะมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับ มันก็ยังยังเป็น shape นี่อยู่ อ่า แสดงว่าลำโพงเนี่ยทำงานถูกต้องนะครับ สวัสดีครับอุ้ย Sound-man ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศทีมงานกำลังทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูมิกเซอร์ว่า mix ตัวเล็กๆเนี่ย มันใช้จุดเต็มประสิทธิภาพจริงสำหรับงานนี้นะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมระบบเสียงด้วยนะครับ
Oui Sound Designer.
สำหรับงานลอยกระทงนี้นะครับนี่ทีมงานก็กำลังเซตอยู่นะครับ ผมก็ใช้เป็น Soundcraft เอส ไอ Impact นะครับ แล้วก็มีมอนิเตอร์ให้ผมฟัง กับเวลา mix กับวงนะครับ แล้วก็ คอมนี้ผมก็ไว้เอาไว้ทำเครื่องมือวัดนะครับ แล้วก็ record multitrack คอมใช้คอมสองชุดนะครับ ให้ดูการ์ดข้างหลังว่ามันเป็น fiber optic นะครับ ผมใช้ประมาณ หกสิบลายนะครับ แต่ mix ตัวนี้ได้แค่ สามสิบสอง ผมเดิน multicore ธรรมดาแล้วก็ใช้การ์ดตัว นี่นะครับ เป็น fiber optic นะครับ ตัวนี้เป็น fiber optic main กับ backup ไป stage box ด้านหลังนะครับ แล้วก็ การ์ด multi port นี่เอาไว้ record พวก multitrack นะครับ ทำ virtual sound check อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ นี่ก็เป็นสาย fiber optic คู่หนึ่ง แล้วก็เดินเป็น multicore channel ด้วยนะครับ ก็มี ยู พี เอส มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ นี่ก็เป็น sub mix เอาไว้ play นะครับ อ่า นี่ ตอนนี้ก็เป็นวันโชว์แล้วนะครับ ทีมงานก็ กำลัง set up กันอยู่นะครับ ทีมงานก็กำลัง set up กันอยู่ นี่ให้ดูนี่ front fill กับ wedge monitor นี่ยังไม่ได้เปิดออกนะครับ front fill กับ wedge monitor นี่ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นตัว เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับนี่ front fill กับ wedge ก็จะเป็นตัว เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวทีมงานก็จะมาเปิด นอนลงนะครับ นี่ก็จะนอนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ side fill นะครับก็จะเป็น เจ บี แอล พี อาร์ เอ็กซ์ เช่นเคย ลำโพง main พี เอ ผมก็จะทำตัว Invert Stack แบบ Side by Side นะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนกับผมนะครับ ผมอันนี้ทำ Invert Stack แบบ Side by Side นะครับ ก็ ใช้เป็น Electro Voice เอ็กซ์ แอล ซี หนึ่งสองเจ็ด Plus ตั้งแบบ Ground Stack นะครับไลเล่นะครับ นี่ นี่นะครับ เอ็กซ์ แอล ซี หนึ่งสองเจ็ด Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ฟิล บนเวทีนี้ก็มีส่วนของวงดนตรีเดี๋ยวจะมาเล่น เป็น light and sound ด้วยเป็นวงดนตรีด้วยวงดนตรีไทยด้วยมีรำวงด้วยนะครับ สลับกันเดี๋ยววงก็จะ มา sound check กันนะครับพาไปดูด้านหลังนะครับทีมงานก็กำลัง set up ขาไม้นะครับ มีออฟก็มาครับพี่หนึ่งด้วยนะครับพี่หนึ่งสวัสดีครับนี่สวัสดีครับนี่ หนึ่งก็กำลังเซตเตรียมสำหรับงานวงดนตรีนะครับนี่ออฟก็มานะครับสาวออฟก็มา สวัสดีครับออฟ ก็ เตรียมลายเครื่องดนตรีนะครับ ส่วนนี่ก็เป็น wedge monitor เอาไว้สำหรับ นักดนตรีนะครับ อ๋อนี่ก็จะเป็นตัว set box ที่ว่าใช้ตัว fiber optic นะครับเนี่ย ใช้ fiber optic ตัวนี้นะครับ นี่ลิงก์เข้า fiber optic นี่นะครับเป็น fiber optic นะครับ แล้วก็ผ่านตัว splitter นะครับ ไมค์ชัว ยู อาร์ นะครับ แล้วก็ controller นี่ใช้สี่ตัวนะครับหนึ่ง สองสามสี่สี่ตัวนะครับ controller นี้ใช้สี่ตัวนี่ก็ power amp ครับ ก็ด้านหนึ่งก็ power amp นี่ตู้ main นะครับ อ่า นี่ก็ power amp ของ main พี เอ ชุดนี้ power amp จะอยู่นี่นะครับนี่ วี พี สามพัน นะครับอยู่นี่เพราะว่าเราเอาสาย สั้นมายิ่งลากสายสั้นยิ่งดีนะครับ อ่า damping factor จะได้สูงนะครับ สำหรับท่านที่เคย เรียนกับผมคงทราบดีว่า invert stack แบบ side by side ไว้ทำอะไรนะครับ เนี่ยแม่วัดอยู่ตรงนู้นนะแม่วัด เห็นไหมก็ยังเป็น shape แบบเนี้ย roundness contour นะครับ มีค่าเฉลี่ยเนี่ย แล้วก็ boost shelf ขึ้นไป แล้วก็มี shelf นี่นะครับ เนี่ยเป็น shape แบบนี้ อาจจะฟังดูนะครับ เนี่ยเวลาเราเดิน ทั่วงานเนี่ย มันก็ต้องเป็น เสียงที่มันคล้ายๆกันทั่วงานนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสัมภาษณ์พี่กี้เรื่อง Lighting Design ด้วยนะครับสำหรับงานนี้นะครับ ก็อันนี้พาชมระบบเสียงแล้วก็ นะครับ พาดูอุปกรณ์ว่างานนี้งานลอยกระทงที่ วัดไทรม้า ใต้นนทบุรีนี่ผมใช้อะไรยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอุ้ย Sound-man ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ผมมีบริการอยู่ สอง รูปแบบก็คือ หนึ่ง ก็คือไปสอนที่องค์กรของท่านเลยนะครับ สอง ก็คือมาเรียนที่นี่ที่บ้านผมที่ขอนแก่นนะครับ สาม หลักสูตรนะครับ หนึ่ง ก็คือออกแบบและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเสียงนะครับ เรียนออกแบบเรียนวัดปรับจูนนะครับ แล้วก็ สอง หลักสูตร mix เสียงแสดงสดนะครับ ก็จะเป็น Advanced Mixing ไปเลย สาม ก็คือสอนร่วมกับพี่กี้เป็นเลิศยอดแย้ม แล้วก็พิศักดิ์เดชาควิจานะครับ เป็นที่เป็น Lighting Design ระดับประเทศในหลักสูตรการจัดแสงสำหรับเวทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอุ้ย Sound-man ไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ